เฮ้ยโยสวัสดีต้อนรับเปิดเทอมสำหรับคุณหนูๆหลายๆท่านนะครับผมเพราะผม EarkEmo นะครับกับเกม Wraith Part ที่ 3 นะฮะ ก็ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากเลยนะฮะ ก็เอาเวลาไป cast My Father กับ If สำหรับคนที่รอผม cast My Father จบก็ คงต้องรออีกสักพักหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเกม My Father ผมมีปัญหาขึ้นมา ก็ ต้องไปจัดการหน่อย คือผมต้องเริ่มเล่นใหม่แต่ต้น แล้วก็ cast จนกระทั่งถึงตอน ที่ผมเล่นไปครั้งล่าสุดนะฮะ โอเคสำหรับเกม Wraith นี่ตอน part ที่ 2 เนี่ย ผมเนี่ยมีหน้าที่ต้องออกไปตามหา โอ้ย จะเล่นกูเลยแล้วกูยังอธิบายไม่จบเลยนะ คือผมต้องออกไปตามหา เฮ้ย ยังไม่ ให้กูอธิบายจบก่อนนะ โอเค โอเค คือ ผมเนี่ยต้องออกไปตามหาพวกคนรับใช้ ที่หลังจากที่เราไปรวมตัวกันเสร็จแล้วฮะเราก็ไปตามหาคนรับใช้ทีนี้ ก็ เราก็ไปตามมาเรียบร้อยทีนี้คนรับใช้บอกให้ไปตามหาเจ้าของคฤหาสน์ที่ชั้น 3 ทีนี้ ก็มาต่อกันตอนนี้เราถึงชั้น 2 แล้วนะ โอเค แม่ แต่เปิดเทอมวันแรกนี่ใครๆคงมีอะไรหลายอย่างอยากจะระบายนะ แม่ผมก็เว้ยเด้ เปิดเทอมวันแรก แต่ผมคือเปิดเทอมวันแรกวันนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ ก็ happy ดีดาดีอ่ะ แต่ยังไงก็ไม่มีอะไรสนุกเท่านั่ง cast เกมแล้วแหละ จะบอกตรงๆว่านั่งเล่นเกมคนเดียวเก็บอาการอย่างเงี้ยมัน ไม่ไหวอ่ะ มันต้องมีแหกปากบ้างถึงจะเป็นผมนะฮะ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ มีตรงไหนอีกบ้างไหมอ่ะ ขวางประตูอยู่ เอาไอ้นี่ขวางประตูอยู่ ไอ้ตู้บ้า แต่เราก็ต้องเข้าใจนะชีวิตเด็กม.อย่างผมนี่ขึ้นม.5 แล้ว มันก็ต้องมี นะ มันก็ต้องเบื่อๆกันบ้างเลยนะโรงเรียน แต่เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมเริ่มไม่แคร์เรื่องเรียนแล้ว ประเด็นคือ เฮ้ย ทางขึ้นชั้น3มันอยู่ไหนวะ เอาละสิ เอาละสิ ไม่ต้องการอะไรนี้ คือก็รู้ไม่ต้องการอะไรนี้ แต่ฉันจะหากุญแจนะ คือแบบ ไม่มีอะไรช่วยกูหน่อยเลยเหรอ สงสัยต้องย้อนลงไปถามพวกตะลุงนะแล้วอะไรมั้ง ล็อกซะงั้นน่ะ ทางขึ้นชั้น3มันอยู่ไสแล้ว สงสัยต้องไปถามพวกนั้น ไอ้คนรับใช้อ่ะ แม่ เดี๋ยวกูไปถามมึงก่อนก็ได้ เฮ้ยโย มีเรื่องถามพวกมึงเนี่ย ตอบกูหน่อย แฮงเมส สร้างมาเพื่อให้ความบันเทิงกับแขก อะไรอ่ะ มีหลายทางงั้นเหรอ ตอนนี้ทุกทาง ถูกปิดหมดแล้ว แต่ ระบบได้ทำให้มันเปิดอีกรอบนึง มันเป็นไม่ได้ที่จะปิดมันได้ น้ำพุที่ด้านหน้า เป็นส่วนอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับ main control ตัวควบคุมหลัก เพื่อที่จะปิดมัน เธอต้องการกุญแจ ฉันทำมันหล่นไว้แถวนั้นน่ะ ถ้าเธอผ่านมันช่วยหายด้วย อ๋อ แล้วอันนี้ไปด้วย มันอาจช่วยได้ เยี่ยม ได้กุญแจ ได้ แมปมาสักทีนะ บ่อยๆเนี่ย คุณเบลลิงตันมักจะขอให้ฉัน ขอ ปูตัวใหญ่จากฉัน บางอย่างหาย บางส่วนหายไปในอากาศ ฮะ อะไรวะ ไม่เข้าใจกับที่มึงพูดเลย อ๋อ นี่เพื่อนเรา คือเราต้องการไอ้พวก อ๋อ ไอ้ฉันหมายถึง โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้เราไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ เพราะงั้น เรื่องชั้น3เอาไว้ว่าทีหลัง แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องไปที่น้ำพุนั่นก่อน รู้สึกว่าเราได้แมปมาแล้วนี่ เอ้า แนว แล้วไอ้แมปที่เราได้มาเมื่อกี้หมายความว่าไงล่ะเว้ย กูขอไปถามความเห็นจากมืออีกรอบเด้ ฮะ ตกลงมึงให้แมปมันจริงไหมเนี่ย ปีก่อนคุณวิกเตอร์ โอ้ย แล้วแมปที่มึงให้มาเนี่ยช่วยคุยอะไรกูได้บ้างวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ เราก็หาทางขึ้นชั้น3ไม่ได้แล้วนะ คือผมมาเล่นเกมนี้หลายรอบมากแล้ว แล้วผมก็หาทางไปไม่เจอสักที เกมนี้ก็ไม่มีคนแคสด้วยอะนะ โอ้โห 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 เฮ้ย อะไร ชั้น1 มึงจะตามมันนอกบ้านเลยหรือไง ทางขึ้นชั้น3จะว่าไปเรายังไม่เคยออกมาเดินทางนี้เลยนี่นะ อาจจะเดินทางขึ้นชั้น3แถวนี้ก็ได้ เอ๊ะ เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 จุด save save ก่อนจ้า save อีกรอบ ไปต่อ ลองขึ้นไปทางนี้เผื่อมันจะมีอะไร เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที่เขาพูดถึง หมายถึงไอ้นี่หรือเปล่า นี่ไงจริงๆด้วย แต่เดี๋ยวนะ ประเด็นคือ Where am I เอาเฮ้ยเฮ้ย เอ้า คุยอะมึงปิดซะงั้นอ่ะ ขออีกที ขออีกที ตอนนี้กูอยากรู้ว่า where am I เดี๋ยวนะ โอ้โห อ๋อโอเค คือตอนนี้เราอยู่ตรง แล้ว กูจะไปหาไหนได้สงสัยกูต้องสุ่มๆเอา เฮ้ย เดี๋ยวมันมีทาง โอเค หวังว่า เราจะดูไม่ผิด Gotcha Museum อะไรอ่ะ ไอ้นี่เหรอ พิพิธภัณฑ์ คือกูว่ามันไม่น่าใช่พิพิธภัณฑ์เลยนะ พิพิธภัณฑ์ห่าแต่ว่ามีหลุมศพด้วย กูขออ่านหน่อยดิ ไม่ใช่ว่ากูอ่านหลุมศพแล้วตายเหมือนมิซาโอะนะ อ๋อ อ่านไม่ได้นี่หว่า โอ้โห แว้นในที่แคบๆนี่ก็ลำบากนะ อ่านไม่ได้เลย Grave Blank หลุมศพที่ว่างเปล่า งั้นหรือ ที่นี่มันคือที่ไหนกัน โอ้โห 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 ทำสถานที่ได้ บ้านมึงกว้างเกินไปแล้วเว้ย ล็อก อ้าว ชิบหาย แล้วกูมาที่นี่เพื่ออะไร อันนี้เป็นทางไป lighthouse ชัวร์เลย ที่แบบส่องประภาคารอะไรเงี้ย ที่มันส่องไฟให้เรือ เอโต งั้นเราออกไปก่อน อยู่นี้ใจไม่ค่อยดี เอ๊ะ เดี๋ยวมันมีทางขึ้นตรงนี้ด้วยนี่ เออ ลองไปดู ลองไปดู ไปเรื่อยๆแหละ ไปเรื่อยๆแหละ เย้ เฮ้ย Mausoleum พาส ข้อคุณคุณเวลลิงตัน เยส ขนลุกเลยนะจ๊ะ โอเค คุณบอกว่าคุณลืมกุญแจไว้ในนี้ งั้นฉันจะไปตามหาให้ก็ได้ แต่มันเป็นกุญแจของอะไรเหรอ อ้าว ไอ้เควย เราก็เดินวนๆไปนั่นแหละนะ เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราก็ นั่งกันอีกทีนึง เดี๋ยวเรา เอ้ อ้าว อาเล อาเล เฮ้เฮ้ ฉันจำตำแหน่งได้นะ ไม่มีทางหลอกสายตาฉันไปได้หรอก หรือเปล่าวะ อันเน่อันเน่ เฮนช์คี ต้องเป็นที่นั่นแน่เลยไอ้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ คือตอนนี้อยากรู้ว่าทำไมจอผมมันถึงดูแปลกๆไป ทำไมจอผมมันถึงตวัดไปมาอย่างนี้ เดี๋ยวก็ชัด เดี๋ยวก็เป็นฝ้า ตอนนี้กลายเป็นว่าฝ้าครึ่งจอไปแล้วครับ แล้วมันก็ตวัดไปมาครับ จอกูเป็นอะไรไม่แน่ครับ แล้วกูอยู่ตรงไหนแล้วครับโอ๊ย มันบั๊กคอมหรือว่ามันเซตมาให้เป็นอย่างนี้กันแน่ละวะ เอาติด มึงบอกว่ามึงสร้างมาเพื่อให้ความบันเทิงแก่แขกใช่ป่ะ ตอนนี้กูไม่บันเทิงเลยสักนิดเดียวนะแสบเอ้ย เอาละ ขอดู map หน่อย อุ้ย เปิด status ซะงั้น map มีทางเข้าอยู่3ทาง ตอนนี้รู้สึกว่า2ทางถูกปิดไปแล้วนะ แปลว่าเรามาที่โดยเปล่าประโยชน์งั้นสิ งั้นเราก็เหลือทางเดียวที่ไปได้ แต่เราต้องหาทางแบบ ว่า ยังไงอะ ไปอีกฟากนู้นอะไปฟากนู้นให้ได้นะ เดินกันหน่อยแล้วกัน คือบอกตรงนะผมดู ต่อให้ผมดูแผนที่ผมก็ดูไม่ออกจริงๆ คืออย่างน้อยบอกกูหน่อยว่ากูอยู่ตรงไหนของแผนที่นะ เอาเป็นว่าตอนนี้ช่างมันก่อน เดี๋ยวผมต้องหาทางไปอีกฟากหนึ่งของด้านนู้นให้ได้ก่อน หวังว่าไอ้ผีบ้านั่นคงจะไม่ตามเรามาถึงนี่ เพราะถ้ามาแย่แน่ ได้เรือหายกันแน่ครับพี่น้องครับ แล้วกูอยู่ตรงไหนแล้ววะ มีแวว มีแวว เฮ้ย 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 มันเข้าได้แน่หรือ หมอกก็เริ่มหนาขึ้นทุกที เอโต อะไร มีทางเข้าทางอื่นไหมอะ นอกจาก3เส้นเนี้ย ไม่มีเลยเหรอ แย่แน่ แย่แน่ แย่แน่จ้า เอาว่าเราผมลองเดินไปให้สุดก่อนแล้วกัน ดูซิว่าตกลงมันเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ ผมว่าไอ้กุญแจเนี่ยมันต้องใช่แหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปไม่ได้จริงๆ ผมก็เอากุญแจไปคืนให้หมอนั่นเผื่อหมอนั่นจะนำทางไปไหนได้ แล้วทำไมต้องเป็นเราคนเดียวที่ฟัดกับไอ้ผีบ้านั่นได้ แล้วก็เหนื่อยเกลอ เย่มาถึงละ ไปไม่ได้แฮะ ว่าแล้วไง อ่ะ ย้อนกลับออกไปเถอะพี่น้อง เกมนี้นี่ เสียเวลาในการเดินเยอะเหมือนกันนะ เพราะอะไรมันเยอะแยะ แต่ผมก็ว่าไม่มีอะไรสู้ยูเมนิกิได้อีกแล้ว ยูเมนิกินี่ผมทำคลิปมาเพื่อบ่นโดยเฉพาะเลยทีเดียว ผมเลยอยากรู้จริงๆ มีนักเล่นเกม ไม่ cast ไม่เฉพาะ cast นะ คือเล่นเลย มีเกมเมอร์สักกี่คนที่สามารถเล่นเกมนี้จบได้อะคือแบบ โอ้โห มันต้องเป็นตำนานแน่ๆ ซึ่งผมก็อยากจะเป็นหนึ่งในตำนานนั้นด้วย เอ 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 โอ้โห นี่ไง มันคือความเชี่ยวชาญด้านการแหวน โอ้ย เฮ้ย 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 อุบรา อุบรา ตามมาแฮปกูถึงนี่เลยเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอกนะ เฮ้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  คิดว่ามันแดกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีทางนะจ๊ะ กูนี่ฝึก skill วิ่งแว้นมาหลายเกมแล้ว ยิ่งมีแบบให้ drift อย่างนี้นี่ โอ้โห สบายแฮ เอาละ รีบเอากุญแจไปให้หมอนั้นดูเผื่อมันจะรู้อะไร แล้วผมก็งงด้วยไอ้เฮงที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงอะไร ผมไม่ใช่คนเก่งอังกฤษขนาดนั้น โอ้โห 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 มึงดักหน้าห้องเลยเหรอ ไอ้คุยไอ้ มึงรีบไปไหนไอ้โอ้โห โอ้โห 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 ไม่ดีแล้ว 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 โอ้ย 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 ขานะ มึงรีบปั่น มึงรีบปั่น อ้าว โอ้โห อ้าว จอดับเลย จอดับเลย เย็ดมาต่อกัน เออ โอ้โห โอเค เราก็วนไปทางนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่ง รีบหน่อยก็ดี ไม่ใช่ว่ากูวนมาแล้วก็มาเจอมันดักหน้าประตูเหมือนเดิมนะ แต่จะว่าไปถ้าเราวิ่งแว้นเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตอน part แรกไอ้ที่แม่งมาเป็นแบบ โอ้โห เป็นฝูง กูก็ โอ้โห โว้วโว้ว อีบ้า มึงดักกูตรงนี้เลยเหรอ อ่ะ คุณ มึงอย่าเดินลงกูได้ เฮ้ย ไม่ใช่ มึงไม่คิดที่จะสนกุญแจหน่อยเลยเหรอ สนกุญแจหน่อยก็ดีนะ กูสาไปตามหามาให้มึงนะ เฮ้ย เฮ้ย กุญแจ กุญแจ อันนี้คือ ไม้ขีดไฟ กระจก นาฬิกา Hinge key Hinge เหรอ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมต้อง เปิด Dictionary ของผมซะแล้วนะฮะ Hinge แปลว่าอันหยังเอ่ย แม่เกม RPG Maker ก็อย่างเงี้ย ต้องใช้ภาษา ไม่บอกแฮะ มึงบอก มึงสะกดถูกไหม H E N G E เฮ้เฮ้เฮ้แล้วกูจะรู้ไหมว่ามันคืออะไรเนี่ย ชั้น3มันคืออะไรกูก็ไม่ทราบ เฮ้ย ฉันถามฉันคิดว่า อะไร คือบอกตรงการพูดของตัวละครในเนี้ย แปลยากครับ แปลยากมาก ตอนนี้อยากรู้ว่าตอนนี้กุญแจเราไปขายอะไรได้บ้าง และประเด็นจำเป็นเลยคือชั้น3มันอยู่ไหนกันแน่ เออ เอ๊ะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มึงจะตามมาล่อกูถึงนี่เลย เอ๊ะ ชะอ้าว แล้วกลับมาตรงนี้นี่นะ งั้นเซฟไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิต และสวัสดิภาพ Special Special ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะนะ เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราออกแล้วเข้าใหม่ เอ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ กูจะไปได้ไหมวะ ถ้าไปไม่ได้กูก็ออกไม่ได้เลยนะ ยิบหาย ไม่ดีแล้วนะ ถ้ากูเข้าห้องนั้นไม่ได้ ชิบหายเลยนะ แย่เลยนะ เพราะงั้นให้กูเข้าไปได้ไหมนะ แบบว่า เฮ้ย เข้าได้เว้ย ปั่นเลย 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 โอ้ยแม่มเย็ดเอ้ย โอ้โห นั่งแบบ อมทุกข์มากเมื่อกี้ ชีวิตมันต้องเดินตามหา โอ้ย อ้าว เฮ้ย อะไร อะไร เอ๊ะ เอ๊ะ มันทางไหนกันแน่วะ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ นี่ คือความจริงอะมันไม่ต้องให้ แมปผมมาผมก็ไปพอถูกนะ เพราะมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ใช่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเดิน ไปเองจริงๆ เอาละ ผมเดาว่ากุญแจนั้นนะมันต้องใช้กับไอ้ตรงนั้นนะไอ้ที่ เราเจอ เหมือนหอประภาคารอะไรสักอย่างเกมนี้นี่ save ทีเดียวไม่น่าไว้ใจ เพราะเกมนี้กว่าจะได้อะไรอะไรมานี่มันต้องเสี่ยงอะไรหลายอย่างเลยทีเดียว โอเค หวังว่าผมจะคิดถูก มันล็อก ใช้ไม่ได้หรือไงอะ Hinge key รู้สึกใช้ไม่ได้ฮะ ล็อก โอ้เย่ เอาไงดีครับพี่น้องชาวไทย โอเคอย่างน้อยผมก็รู้แล้วแหละว่ามันไม่ใช่ตรงนั้นนะนะ รู้สึกว่าผมจะเซฟไว้ตรงหน้านั้นนี่ ถ้าเรามาแล้วเราไม่รู้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดจบ part นี้ก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวผม ไปมั่วถั่วก่อน มั่วว่าไอ้กุญแจบ้าเนี่ยมันใช้กับอะไรกันแน่นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมา เล่นมา cast ให้ดูต่อ ไม่ใช่หรอกคือผมขี้เกียจเดินออก เพราะว่าถ้าเดินออกอีกโอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อย แต่ผม save ไว้ด้านหน้าตรงนู้นแล้วไง หลังจากที่ได้กุญแจมาแล้ว เพราะงั้นก็ สบายไปอีกเปราะหนึ่ง โอเคครับ ก็ สวัสดีครับ พบกัน part หน้านะครับ บ๊ายบาย